สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ที่เซนเฟสค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีน้องคนไหนกันบ้างนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อหนูนิดค่ะ
น้องหนูนิดโอ้ยชื่อเหมือนทีมงานพี่นุ้ยเลย
ค่ะ
สวยเหมือนกันนะคะ น้องหนูนิดมาดูหนังเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อมาดูหนังเนาะวันนี้พี่นุ้ยมีแค่3คำถามอยากจะถามน้องนะคะ
ค่ะ
คำถามที่1คิดยังไงกับประกันคะ
หนูคิดว่าประกันภัยเหมือน มีเป็นส่วนช่วย support เราอะค่ะ เวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่า ไม่มีความไม่พร้อมทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็จะมีแบบว่าเงินส่วนหนึ่งที่มาช่วยเหลือเราถูกไหมคะ
ค่ะ
ถามข้อที่2นะคะ ถ้านึกถึงบริษัทประกันในประเทศไทยเนี่ยค่ะ นึกถึงบริษัทอะไรคะ
หนูนึกถึงอยู่สองบริษัทนะคะ ก็จะเป็นเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ แล้วก็บริษัท AIA ค่ะ
ว้าว สุดยอดมากๆเลยคำถามที่3นะคะ ถ้าหากว่าน้องไม่สบายอะค่ะ สามารถที่จะไปเบิกค่ารักษาที่ไหนได้บ้าง
น่าจะเป็นประกันสังคมค่ะ
อ๋อ มีประกันสังคมอยู่แล้วนะคะเจ็บป่วยเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องหนูนิดนะคะ ที่ได้ให้ข้อมูลสำหรับเราเนาะ
ค่ะ
และเดี๋ยวไปติดตามช่อง TikTok พี่ชื่อนุ้ยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห เด็กรุ่นใหม่ก็เห็นความสำคัญของประกันเหมือนกันนะคะน้องๆ ถ้าหากว่าชอบบรรยากาศแบบที่พี่นุ้ยออกมาข้างนอกแบบนี้ ฝากกดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามพี่นุ้ยด้วยนะ